กระทำกาละพระองค์ตรัสว่าอย่างไรบอกภิกขุทั้งหลายพวกเธอทั้งหลาย จงเป็นผู้มีสติมีสัมปชัญญะ รอคอยการทำกาละ นี้เป็นอนุสาสนีของเราสำหรับพวกเธอทั้งหลาย พระผู้มีพระภาคสอนให้เราเอาจิตอยู่กับกาย จนกระทั่งกายแตกทำลาย แล้วจะได้นิพพาน ชนเหล่าใดบริโภคกายคตาสติชนเหล่านั้นชื่อว่าบริโภคอมตะ กายคตาสติอันชนเหล่าใดบริโภคแล้วอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นบริโภคแล้ว กายคตาสติอันชนเหล่าใดชอบใจแล้วอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นชอบใจแล้ว กายคตาสติอันชนเหล่าใดหลงลืมอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นหลงลืม กายคตาสติอันชนเหล่าใดเสพแล้วอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นเสพแล้วเห็นไหม เราเอาจิตตั้งอยู่กับกายเมื่อใด อมตะยิ่งกำลังจะได้มาตลอดเวลาเท่านั้น อานาปานสติ คือกายคตาสติ เพราะพระองค์ตรัสว่าภิกขุทั้งหลายลมหายใจเข้าและลมหายใจออกนี้ เป็นกายอันหนึ่งอันหนึ่งในกายทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ภิกขุนั้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้ตามเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำ มีความเพียรเผากิเลสมีสัมปชัญญะมีสติ นำอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ กายคตาสติพระองค์จึงให้เรากระทำให้มากเจริญให้มาก กระทำให้เป็นยานดุจเครื่องนำไปอาศัยกายของเราเนี่ยเป็นยานพาหนะดุจเครื่องนำไป อาศัยให้เป็นของทำให้เป็นของที่อาศัยได้เพียรตั้งไว้เนืองๆเพียรเสริมสร้างโดยรอบคอบเพียรปรารภสม่ำเสมอด้วยดี หลักการไม่มีอะไรยากเห็นไหม ฟังคำพระผู้มีพระภาคตรงๆไม่มีอะไรยาก ง่ายที่สุด ไม่ต้องไปปรุงแต่งอะไรมาก เอาจิตตั้งอยู่กับกาย มันหลุดไปทำยังไงรีบละนันทิความเพลินแล้วก็ตั้งไว้ที่กายใหม่ เนี่ยไม่มีอะไรเลย ง่ายมาก หลักการนี้โยมจำไว้และโยมก็ทำไปจนตลอดชีวิตจนสิ้นลมหายใจ ปรินิพพานแน่นอน ถ้าไม่ปรินิพพานอุปาทิยังเหลืออยู่พระองค์ก็บอกก็จะเป็นอนาคามี